โอ้ โอ้ สดชื่นมากเวลาเราซด โอ้ สุดตีนสุดตีน
แกงซา แกงไก่แกงแขก แกงหมูติดใจมารู้ไปกินได้ก็กิน
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาเจอกับป๋ากรอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ในครัวกันอีกแล้วนะครับทุกคน อะไรครับลูก โอเคจะมาช่วย โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค good ลูกชาย โอเคครับทุกคนครับวันนี้มีอะไรกินกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่ครับทุกคนวันนี้เมนู โอ้โหสุดตีนเลย ปลาดุกอีกแล้ว จากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะมาต้มน้ำเพื่อเอาไปลวกปลาดุกโอเคครับทุกคนตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับจากนั้นผมก็จะนำปลาดุกมาใส่เนาะ ลวกมันหน่อยๆเนาะลวกเพื่อเอาคาวออกเพราะวันนี้ผมจะแกงส้มปกติผมไม่ลวกนะลวกเนื้อเด้งๆทุกคน โอเคจากนั้นครับทุกคนเราก็ เอามาล้างอีกที เอาเมือกออกนะทุกคน นะเอางี้กัน ลงล้างไอ้นี่เลยได้ไม่เปลืองน้ำคนบ้าอะไรล้างปลาดุกหน่อยเดียวน้ำล่อไปหลายลิตรเลย เนี่ยไม่ลื่นแล้วทุกคนเนี่ยไม่ลื่นแล้วโอเค หลุดหมดแล้วไม่ต้องขูดแล้วหลุดหมดแล้ว ไม่ทันกิน นี่นะครับทุกคน ได้มาแล้วล้างที จากนั้นนะครับทุกคนนี่ผมมีผักก้านจองนะวันนี้ผมเจอผักก้านจองอีกตลาดหนึ่งเนาะเอามาแกงส้มอยากกินมากๆไม่ได้กินนานมากแล้ว เนี่ยทุกคน จากนั้นผมก็ใส่เครื่องแกงส้มนะครับทุกคน นี่ครับผมเครื่องแกงส้มลงไปนะครับผม แล้วก็บี้บี้หน่อย จากนั้นครับผมก็ ใส่กะปิลงไป หมดเลย ใส่ลงไปให้หมดเลย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็น้ำแกงเดือดแล้วนะครับผมจะใส่ผักลงไปก่อนนะครับเพราะว่าผักมันสุกช้ากว่าปลาเนาะเดี๋ยวปลามันจะเปื่อยเกินเนาะ ผมใส่ผักลงไปก่อนเลย ก้านจองของโปรดแกงส้มอร่อยนะทุกคนลองนำไปแกงดูเนาะ ถ้ามีคนแกงแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่า เนี่ยแกงเนี้ยผมชอบกิน โอเคครับกดผักให้จม นะก้านจองมันสุกง่ายอยู่หรอกทุกคน แต่ว่าผมจะแกงให้มันเปื่อยหน่อยเพราะว่า ชอบกินผักเปื่อยนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะใส่เกลือลงไปครับผมเกลือ แล้วก็ผงมะนาวครับทุกคน นี่ ใส่ลงไป เดี๋ยวผมชิมน้ำดูก่อนว่าเปรี้ยวหรือยังเนาะ ยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ครับผม จากนั้นนะครับทุกคนก็ผมจะใส่น้ำมะขามลงไปนะ นี่ <laughs> ไม่ใช่น้ำมะขามเลย <laughs> โอเคนะผมจะใส่ผง นัวลงไปเนาะ นี่ครับผมผักเปื่อยแล้วนะทุกคนก้านจองเปื่อยง่าย ทีนี้เดี๋ยวผมชิมน้ำเสร็จแล้วผมใส่ปลาไปเลย เด็ดมาก จากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะใส่ปลาลงไปเลย นี่ ใส่ปลาลงไปเลยครับผม ปลาเสร็จแล้วเราก็กดลงไปหน่อยนะทุกคน โอเค จากนั้นก็รอให้ปลาสุกครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็นี่เลยครับผมทุกคน นี่เลย น่าจะได้แล้วเนาะเพราะว่าเราตั้งไว้พักหนึ่งแล้วล่ะไม่ให้ปลามันเปื่อยเกินแต่จริงๆปลาดุกมันก็เปื่อยไม่เป็นไรนะเพราะยิ่งเปื่อยเนื้อมันก็ยิ่งนิ่มเพราะปลาดุกมันเป็นปลาเนื้อหยาบเนื้อแข็งเนาะเนื้อมันนั่นๆโอเคผมคิดว่าได้แล้วจากนั้นเราก็ปิดแก๊สเลยทุกคน โอเคทุกคนจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปตักลงภาชนะใส่ กินข้าวกันเลยโอเคครับทุกคนครับจากนั้นนะครับเราก็จะตักลง นี่เลยเป็นไงเล่าดูนี่ ผักก้านจองนะครับทุกคน ผมตักใส่เยอะๆแหละกินไม่หมดหรอก ตักให้มันดูเยอะๆเข้าไว้ กินน่ะกินนิดเดียว นี่ครับทุกคนเป็นอันตาแซบอยู่เด้อ นี่ ตักหมดเลยปลา นี่ โอ้โห เจ้าพระคุณลุนช่อง โอ้สุดยอดทุกคนตอนนี้กับข้าวเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไข่เก็บก่อนไข่ไม่ค่อยอยากกิน นะ นี่ทุกคน โอ้ยสุดมือสดน้ำ ทุกคนนี่ ดูนะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก <coughs> จี๊ดขึ้นคอเลย เนี่ยถ้าแกง เขาเรียกอะไรถ้าแกงผักบ้านๆนะทุกคนมันรสชาติมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ใครกินเหมือนผมป่ะ เปรี้ยวๆกลมกล่อม มันไม่มันแบบมันไม่เปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวอย่างเดียวอะ แต่ว่าผมจะไม่ใส่น้ำตาล แต่ผมแกงส้ม โอ้โหทุกคน มาทุกคน โอ้ยโอ้ย ถั่วพูกรอบมาก สุดยอดจริง <coughs> ผมไม่ค่อยเจอผักก้านจอง พอเจอเสร็จแต่พอถ้าเจอปุ๊บนี่ผม เอาเลย ไม่คิดมากเลย โอ้ สุดยอดมาก ปลาดุกปลาดุก มัน ทุกคน ผักก้านจอง ต้นเล็กมันเลยสุกเร็ว โอ้ สดชื่นมากเวลาเราซด น้ำแกง กินยากเลยเนื้อปลา <laughs> กินหัวปลาดุกง่ายกว่า ไหน ลูกชายครับลูกชาย ลูกชายตัวป่วน มันต้องทอดกรอบอ่ะทุกคนปลาดุก เนื้อมันจุกจิกจุกจิกอ่ะก้างเล็กๆมันอ่ะ อู้ สุดตีนสุดตีน หัวปลาเนี่ย ไปซื้อบอกหัวห้ามทิ้ง ของโปรด หัวเขาสับมาแล้ว วันนี้เข้ามากินในครัวทุกคน เลี่ยงเสียงรถ เสียงรถเยอะ เหงื่อไหล อากาศร้อนทุกคนวันนี้ตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้ว ทุกคนดูเหงื่อผม โอ้ทุกคน อร่อยมาก เหงื่อก็ไหล เป็นการกินที่ทรมานมาก โอ้ อันนี้ผม แกงไม่เผ็ดมากทุกคน โอเคครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้เราก็ลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้อิ่มมากอิ่มจนจุกเลยนะครับทุกคนแล้วก็ซดจนน้ำแห้งเลยทุกคนโอเคเอาไว้ว่าเราไว้พบใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับตอนนี้ร้อนเหงื่อแตกเต็มหมดแล้วไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
แกงซ่า แกงไก่แกงแขก แกงหมูติดใจมาเพราะว่าไปกินได้ก็กิน